Dune was the most ambitious movie I ever done.
HOT ISSUE รู้นี่ยัง ไม่ต้องรอดู Director's Cut ผู้กำกับบอก Dune สมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว HOT ISSUE รู้นี่ยัง
I am Paul Atreides, Duke of Arrakis!
Dune Part Two กลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายนะครับทั้งในแง่ของรายได้และคำวิจารณ์ครับโดยเนื้อหาความยาวกว่า 165 นาที แต่หนังก็ยังมีความจำเป็นจะต้องตัดเรื่องราวสำคัญบางอย่างจากนิยายต้นฉบับครับทั้งเหตุการณ์บางเหตุการณ์รวมไปถึงตัวละครบางตัวละครครับอย่างตัวละครทูเฟอร์ฮาวัตของสเตฟานแมคคินลีย์แฮนเดอร์สันที่ในหนังสือค่อนข้างมีความสำคัญนะครับแต่ในหนังภาค 2 กลับไม่มีบทบาทอะไรเลย โดยเดนิส วิลเนิฟผู้กำกับยอมรับตรงๆนะครับว่าตัวเขาเองเสียใจเหมือนกันครับที่ต้องตัดตัวละครทูเฟอร์ฮาวัตออกไปจากเรื่องนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งนักแสดงนะครับที่โดนตัดออกไปจากหนังเรื่อง Dune Part Two นั่นก็คือทิมเบลคนิลสันครับซึ่งตัวของทิมเบลคนิลสันเองก็บอกว่าเสียดายมากๆครับเพราะพลาดโอกาสที่จะได้มีส่วนร่วมในหนังระดับตำนานแบบนี้ แต่เจ้าตัวก็ยังค่อนข้างให้เกียรติกับผู้กำกับครับด้วยการไม่ยอมเปิดเผยว่าตัวเองต้องรับบทเป็นตัวละครอะไร และบอกว่าถ้าเดนิสวิลเนิฟอยากจะเปิดเผยว่าเขาแสดงเป็นอะไรก็ให้ตัวของผู้กำกับเป็นคนพูดเองดีกว่าครับโดยทิมเบลคเนลสันมีชื่อขึ้นในเครดิตในฐานะบุคคลที่หนังต้องขอบคุณเป็นพิเศษครับ สำหรับประเด็นเรื่องของทูเฟอร์ฮาวัตนะครับตัวละครทูเฟอร์ฮาวัตเป็นเมนแทสประจำบ้านอาทริดิสครับซึ่งเมนแทสก็คือมนุษย์ที่ได้รับการฝึกฝนให้ทำหน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์ของจักรวาล Dune ครับในหนังสือเนี่ยทูเฟอร์ฮาวัตถูกบังคับให้ทำงานให้กับบารอนฮักคูเนนครับหลังจากที่พวกเขากลับเข้ายึดครองดาวอาราคิสแต่อย่างไรก็ตามใน Dune Part 1เนี่ยชะตากรรมของทูเฟอร์ฮาวัตก็ไม่ได้มีการสรุปครับว่าเขาหายไปด้วยเหตุผลอะไร แต่จากข่าวนะครับมีการรายงานว่าสเตฟานมิคคิลลี่แฮนเดอร์สันมีการมาเข้าฉากในหนังเรื่อง Dune Part 2ด้วยครับซึ่งก็หมายความว่าเดนิสวิลเนิฟน่าจะได้ถ่ายทำเรื่องราวของตัวละครทูเฟอร์ฮาวัตเอาไว้ครับแต่ท้ายที่สุดเจ้าตัวก็ตัดสินใจตัดบทบาทดังกล่าวทิ้งออกไปครับหลายคนมีการแซวนะครับว่าถ้าหนังตัดฉากเดินทะเลทรายอะไรออกไปบ้างเนี่ยก็น่าจะพอมีพื้นที่ให้ทูเฟอร์ฮาวัตปรากฏตัวครับแต่จริงๆเหตุผลในการตัดตัวละครทิ้งไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของความยาวของหนังอย่างเดียวครับแต่ผู้กำกับบอกว่า Dune ฉบับของเขาเนี่ยอยากจะเน้นเรื่องราวมุมมองของกลุ่มเบเนเจซิริสให้ชัดๆไปเลยครับก็เลยต้องตัดเนื้อหาที่ดูไม่เกี่ยวกับเบเนเจซิริสอย่างพวกเมนแทสทิ้งไปครับ หนังยังมีตัวละครอีกหลาย ๆ ตัวนะครับที่หายไปจากหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นอาลีอาทริดิสที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ถูกเปลี่ยนบทบาทไปอีกแบบหนึ่งแทน ส่วนโอกาสที่จะได้เห็นฉากที่ถูกตัดออกไปทิ้งเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับแม้ปัจจุบันจะเป็นยุคที่เรียกว่า Director Cut เฟื่องฟูนะครับซึ่งถ้าจะทำก็คงทำได้แหละครับถ้าจะทำหนัง Dune Part 2 ออกมาเป็น Dune Part 2 ฉบับ Villeneuve Cut แต่เดนิส วิลเนิฟไม่ใช่ผู้กำกับที่นิยมทำอะไรแบบนั้นครับเจ้าตัวเน้นจะทำหนังเวอร์ชันเดียวให้มันสมบูรณ์แบบไปเลยนะครับอย่าว่าแต่ Director Cut เลยครับแม้กระทั่งการปล่อย Deleted Scene ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเดนิส วิลเนิฟยังมีการยืนยันเลยครับว่าถ้าเป็นเขาเขาไม่ทำเด็ดขาดครับ เจ้าตัวบอกว่าไม่มีแผนจะเผยแพร่ deleted scene อะไรของหนังออกมานะครับ และมองว่าถ้าไม่ได้อยู่ในหนังฉบับสมบูรณ์ ก็ถือว่าหนังส่วนที่ถ่ายทำไปแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยมันได้ตายไปแล้วครับ โดยเจ้าตัวอธิบายว่าคนที่ hurt ที่สุดในเวลาที่ฉากต่างๆ ต้องถูกตัดออกไป ก็คือตัวเขาเองนั่นแหละครับ โดยเขาบอกว่าใน editing room เนี่ยมีการเถียงกันอย่างดุเดือดมากครับ บางครั้งตัดไปแล้วก็สองจิตสองใจ แต่เมื่อผ่านจุดวกกลับไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้ครับ เปรียบเทียบเหมือนกับซามูไรที่คว้านท้องตัวเองไปแล้ว คงไม่สามารถย้อนกลับมาฟื้นคืนชีพได้ใหม่ครับเดนิสวิลเลเนฟยังย้ำนะครับว่าฉากไหนที่ไม่อยู่ในหนังแล้วเนี่ยมันก็เพราะมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว และคงจะไม่มีเหตุผลให้ใครต้องได้ดูฉากนั้นอีกต่อไปครับ ดังนั้นถ้าใครคาดหวังจะได้ดู Dune Part 2 Villeneuve Cut คงจะต้องพับความหวังอันนั้นเก็บเอาไว้เลยแหละครับ และนี่แหละครับ Hot Issue รู้นี่ยังประเด็นล่าสุดจากภาพยนตร์เรื่อง Dune Part 2 หนึ่งในหนังที่เปิดตัวมาประสบความสำเร็จมาก ๆ ในปีนี้นะครับ สัปดาห์หน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจินวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.